นามโมตัสสะภะคะวะโตนะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กุสลาธรรมะกุสลธรรมะนพยากตาธรรมะกตเมธารรมะกุสลายสมิงสัเยกามาวจรังกุสลังจิตตังอุปันังโหติโสมณสศาสนะคตังญาณสัมปยยตังรูปารามะนั ว่าส <initiatives> <risque en> <doors> ัทธรรมะนังว่าขันธารัมะนังว่ารสารัมะนังว่าโพธาภารัมะนังว่าธรรมารัมะนังว่ายังยังว่าปนาตาตัสมิงสมเยพาสโโหติอวิเคปโหติเยว่าปนตาสัส มิงสามเยอันเยปิอาทิปติจะสมุปันนาอรูปิโนธรรมาอิเมธรรมากุสลา ปัญจาขันธารูปขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังคารขันโทวิญญาณขันโทตถทกตมรูป ขันโทยังกินจิรูปังอติตานาคตาปัจุปันนังอาชาตังวาพหิทาวาโอราริกังวาสุขุมังวาทีนังวาปณีตังวายังทุเรวาสันติเกวาตเทกาจังอภิสันย่หิตวาอภิสังขิ ปิตาวายางบูจติรูปาคันโท สังขะโหอาสังขะโหสังขะหิเตนะอาสังขะหิตังอาสังขะหิเตนะสังขะหิตังสังขะหิเตนะสังขะหิตังอาสังขะหิเตนะอาสังขะหิตังสัมปโยโควิปโยโคสัมปายุเตนะวิปโยตังวิปโยเตนะสัมปายุตัง อาสังขหิตัง cha pañjati yo khan tha pañjati ayata na pañjati thato pañjati saja pañjati inthariya pañjati pu kalapañjati gita wata pu kalana pu kalapañjati samayavimuto asamayavimuto gupaṭhamo agu paṭ ธรมโมปาริหานธัมโมนะปาริหานธัมโมเจตนาภาโพอนุ ขานาภาโพปุถุชนโคตรภูพายุปะระโตอาพาอยุปะระโตภาภาคะมะโนอาภาภาขมะโนนิยตโตอานิยตโตปาติปันโนภะเลทิโตอะระหะอะระหะตายาปาติปันโน ปุคคโลอุปาลาปาติสาชิกาถาปรมาเถนาติอามันตาโยสาชิกาโทปรมาโทตาโตโสปุคคโลอุปาลาปาติสาชิกาถาปรมาเถนาตินาเหวังวาตตาเพนาจานาหินิคหังหันจิปุคคโลอุปปาลา ตฏิสาชิกาถะปรมาเถนะเตนะวัตเรวัตาเพโยสาชิกาโทปรมาโทตโตโสโปคโลตุปาราปฏิสาชิกาถะปรมาเถนาติมิชา เยเกจิกุสลาธรรมาซาเพเตกุสลาโมลาเยวาปนกุสลาโมลาสาเพเตธรรมากุสลาเยเกจิกุสลาธรรมาซาเพเตกุสลาโมเลน่เอกามูลาเยวาปนกุสลาโมเลน่เอกามูลาสาเพเต ธรรามากุศลา हे तुपाचयो आरमनपाचयो अनन्तरपाचयो समनन्तरपाचयो सहशातपाचयो अन्यमन्यपाचयो निश्चयपाचयो उपनिषयपाचयो पुरे चातपाचयो อาเสวนาปัจจะโยกรรมปัจจะโยวิปากปัจจะโยอาหารปัจจะโยอินทริยปัจจะโยชาณปัจจะโยมักคปัจจะโยสัมปยุตตาปัจจะโยวิปยุตตาปัจจะโยอาทิปัจจะโยนาทิปัจจะโยวิคตปัจจะโยอาวิคต पाचयो กุสลารามาณกุสลารามาณพยากาตาธามาสุขายเวทนายาสามปยุตาธามาทุขายเวทนายาสามปยุตาธามาณทุขมาสุขายเวทนายาสามปยุตาธาม ธมมาวิปากะธรรมมาวิปากะธรรมมาธรรมมาเนววิปากนวิปากะธรรมมาธรรมมาอุปาทินนุปาทานิยาธรรมมาอนุปาทินนุปาทานิยาธรรมมาอนุปาทินานุปาทานิยาธรรมมาสัง กิเลสทาสังกิเลสิกาทามาสังกิเลสทาสังกิเลสิกาทามาสังกิเลสทาสังกิเลสิกาทามาสวิตากสวิจาราทามาาวิตากวิจารมาตารามาาวิตากวิจาราทามาปีติ สหคตาธรรมมาสุขสหคตาธรรมมาอุปเทขาสหคตาธรรมมาธาตุเนนะปหาตาปธาธรรมมาภาวนายปหาตาปธาธรรมาเนวธาตุเนนนภาวนายปหาตาปธาธรรมาทัเสนนะปหาตาปหา ตุกาธรรมาภาวนายปหาตาเหตุกาธรรมาเนวทาสเนนาภาวนายปหาตาเหตุกาธรรมาาจยคามิโนธรรมาอปัจยคามิโนธรรมาเนวาจยคามิโนนาปเจยคามิโนธรรมาเส คาธรรมานอเสคาธรรมาเนวเสคานาเสคาธรรมาปริตาธรรมามารคตาธรรมะอปมานาธรรมาปริตารัมมานาธรรมามารคตารามมานาธรรมะอปมานารัมมาธมาหีนาธรรมา มาจิมาทามาปณิตาธรรมามิจตานิยตาธรรมาสัสมาตานิยตาธรรมาอนิยตาธรรมามาคารามนาธรรมามาคาเหตุกาธรรมามาคาทิปติโนธรรมาอุปันาธรรมานุปันนาธรรมาอุปาทิโน ธมทัมมะนติตาธรรมานานาคตาธรรมาปัจจุปันนาธรรมานาติตารัมมะนาธรรมานานาคตารัมมะนาธรรมาปัจจุปันนารัมมะนาธรรมาอาจาตาธรรมาภาหิตาธรรมาอาจาตาภาหิตาธรรมานาจา त रमनाथ फाहिनाथमा नचत फनिथाथ सन सापति कथनिथाथ सन सापति थामनिथाथ सन पथिका थाम ันจากขันธารูปาขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขารขันโทวิญญาณขันโททวาทาศายตนานิจักวายตานังรูปายตานังโสตายตานังสัทธายตานังขานายตานังขันธา นังจิวหายตะนังรสายตะนังกายายตะนังโพธิพายตะนังมนายตะนังธรรมายตะนังอาทารสธาตุโยจักุธาตุรูปธาตุจักุวิญญาณธาตุโสตธาตุสัทธาธาตุโสตวิญญาณธาตุฆานธาตุฆานธาธา ตุขานาวิญญาณธาตุชิวหาธาตุรสธาตุชิวหาวิญญาณธาตุกายธาตุโพธาะธาตุกายวิญญาณธาตุมโนธาตุธรรมธาตุมโนวิญญาณธาตุพาวีสตินทริยานิจักขุนทิยังโสตินทิยังคานินทิยังชิวหินทิย ังกายินทียังมณินทียังอิทินทียังปุริสินทียังชีวิตินทียังสุขินทียังทุกขินทียังโสมนาสินทียังโทมานาสินทียังอุเปขินทียังสาธินทียังวิริยินทียังสตินทียังสมาทินทียังปัญญินทียังอนัญญาตัญญสา มีตินที่ยังอัญญินทิยังอัญญาตาวินทิยังจัตตาริอริยสศาสจานิทุขังอริยสศาสจังทุขสมุทโยอริยสศาสจังทุกขนิโรโทอริยสศาสจังทุกขนิโรทคามินีปฏิปทาอริยสศาสจัง ภาวตุสาพพมังคลังราคันตุสาพพเทวตาสาพพุทธานุภาเวนัสธาโสทิภวันตุเตภวตุสาพพมังคลังราคันตุสาพพเทวตาสาพพธธรมานุภาเวนัสธาโสทิภวันตุเตภวตุสาพพมังคั ลังรักขันตุสาพะเทวตาสาพาสังฆาหานุพาเวนะสาธาโสทีพาวันตุเต